สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงแดงทับทิมสยามนะ เป็นฝรั่ง นี่ฮะที่ผมเคยบอกว่าทำเอาไม้ผุๆมาใส่ไว้ เนี่ยผมก็ใส่แบบเนี้ยเรียง จริงๆมันจะมีอีกนะ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆเอ่อที่บ้านคลองมันจะเป็นต้นก้ามปู ซึ่งก้ามปูจะเป็นไม้เนื้ออ่อน มันผุง่ายนะ เป็นปุ๋ยง่าย อันนี้ผมเอาไม้ไผ่ลองแล้วก็จะเอาต้นฝรั่งเนี่ยลงไว้ตรงกลางเนี่ย ลงไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาดินมาประกบอีกที ไอ้พวกนี้ที่เศษดินเล็กๆเขาก็จะลงไปตามร่องอ่ะ เกิดเป็นโพรง อ่า รากเขาชอนชัยดี <coughs> เนี่ยฮะเราทำเราก็ทำเนี่ย เว้นนานๆเข้าไอ้นี่ก็จะผุ ดินเขาฝาดินมันจะอัดตัวแน่นนี่ก็มันใช้เวลานาน ก็เนี่ยฮะ ที่เราทำไว้ไง ที่เคยบอกไว้ว่าใช้ไม้ผุๆนะ นี่ก็ยังไม่พอนะ เดี๋ยวผมจะเอา เอ่อ ไม้ที่มีอีกอะ เอามาใส่อีก ใส่ข้างๆ แล้วดินล้อมไปข้างบนเนี่ย เราประกบกบดินเนี่ย เดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เรียงไว้เนี่ยให้ให้เห็น เพราะว่าที่ทำไว้อันเก่าพอดีผมเรียงแล้ว ไม่ได้ทันนะ ว่าไม่ทันทำให้ดูอะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็กบดินลงไปแล้ว อันนี้ก็จะเนี้ย อันนี้คือเราซื้อมาเอาไว้ตอน ตอน ตอนขายแยกต่างหาก อันนี้ครับผมนะ ทำกันแบบเนี้ย ลักษณะคล้ายเงี้ยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะมีมาใส่อีก เดี๋ยวก็ดูเรื่อยๆแล้วกัน นี่ก็จะสำเร็จแล้วนะ ผมก็เอาไปกิ่งมะรุม มะรุมนี่ก็ย่อยสลายง่ายนะ เนี่ยเอามาเป็นปุ๋ยสด ปุ๋ยพืชสด เราจะเว้นช่วงตรงนี้ไว้ เพราะว่าฝ่ารากเขาจะเดิน วันนี้ตรงนี้ก็คือเราจะลง เอ่อ ทับทิมสยาม ที่ว่าแดง อันนี้ก็คือจะให้ดูแดงฮะ แดงยันรากเลยนะ รากเขาก็เป็นสีแดงเห็นนะ นี่ครับ เนี่ย ก็เราก็จะลงตรงนี้ก่อน พอให้เขาอยู่ตัวสักพักหนึ่ง เริ่มมีกิ่งมีอะไร เราก็จะตอน ตอนเอาไปขายที่ร้าน ก็เป็นรายได้ที่ว่าต้องหาอยู่เรื่อยๆนะฮะ บางทีหาอยู่เรื่อย คือบางอย่างเนี่ย อย่างเงี้ย ผมว่าดีบางทีก็ดีกว่าเผาถ่านอีกนะ มันไม่เหนื่อยดิ ดินเราก็ยังใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะ อย่างไม้ที่ผมเผาไว้อะ เนี่ยฮะ <coughs> เนี่ยกลุ่มที่ที่พาที่เผาไว้นะ เดี๋ยวผมก็จะเอามาใส่ผสมเข้าไปในเนี้ย ผสมกับดินเก่า แล้วก็ทราย เพราะแถวนี้ดินมันจะเหนียวเยอะก็มีดินทรายเอาทรายมาผสมไปค่ะ เดี๋ยวก็ลองมาดูนะ ลองอัพดูว่าจะ เอ่อ ต่อ เอ่อ แตกยอด ต่อใบขนาดไหนนะ <coughs> ก็เนี่ยมาดูฮะ สุดท้ายก็เนี่ย อย่างที่ทำนะฮะ อาจจะมีเศษเล็กๆก็ยัดๆไปริมๆนิดหน่อย ให้เขาย่อยสลายไปเรื่อยๆ ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ท้ายครับ นี่ก็เรียบร้อยนะฮะ ที่เราดินมาอัดกันไว้ เต็มแล้ว นี่ฮะ แดงทับทิมสยามก็มา ผักอาศัยอยู่ตรงนี้ <coughs> ก็รอเวลาเขาโตขึ้นแล้วก็แตกกิ่งฮะ เราก็จะตอน เนี่ยฮะ จะมีพวกเนี้ย เราก็รอเขา รอเขาแตกกิ่งขึ้นมา ประมาณสักเดือนสองเดือน เราก็จะตอนออกไปแล้วก็ขาย สุดท้ายสองกิ่งสองกิ่งนี่ก็คือกำไรแล้วนะ ขายทุนไป อันนี้ก็อย่างที่บอกอะ่ะ มันก็เป็นโพรงน้ำก็ระบายได้ดี เนี่ยพอเราดินแล้วดินมันจะไม่เปลืองด้วยนะ เนี่ยฮะ ทิ้งทวนก่อนนะไอ้ทิ้งท้ายครับผม ครับผม คลิปหน้า เดี๋ยวมาว่าอะไรกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีจริงๆครับ